สบายดีเจ้า สวัสดีจ้า มาพ้อกับนาตาลียามเช้าพี่น้อง สิพาไปอ่อมหอยค่ะ ไปต่อยก้นหอยไปกันเลยค่ะ ใส่ข้าวคั่วเหลืองหน่อยหนึ่ง ใส่ข้าวคั่วเหลืองหน่อยๆ หนึ่ง ส้มมะขามจ้า สิตำข้าวคั่วพี่น้อง ตำข้าวคั่วเหลือง ต่อไปก็คือใส่หอย โอ้ย ใส่หอยเรียบร้อยค่ะ โอ้ย กล้อง ต่อไปก็ใส่พริก ต่อไปก็ใส่ข้าวคั่วพี่น้อง ลายตาจักหน่อยเด้อ คนย้านข้าวคั่วติด ต่อไปก็ใส่ผักจ้า ขนาดบ่ทันสุกก็เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง อันนี้หัวสิงไค ต่อไปก็คือปลาแดก ปลาแดกแป้งนัว มีถ้วยตู้นำ เอาไปเลย ใส่เยอะๆ ใส่หลายๆ จะได้แซ่บเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้อง สิได้แซ่บ ว่าซั่นซะ เว้าซื่อๆ ถ้าแต่ผักยุบก็กินเลย หอมแล้วเด้ หอมผักอีเลิศ ต่อไปก็ผักขะแยง ทั้งผักอีแยงกับผักอีเลิศมันสิบ่ตัดกลิ่นกันบ่น้อ หรือใดๆ วะ ฮะ หัวจังไคเพแต่ พดก็กินแล้วเนาะนี่นะ ข้าวเบือติดหม้อเบิด บ่ได้คน มาแต่ย่าง สุกแล้วค่ะ กินเลยจ้า แล้วเรียบร้อยจ้า แองอัน บ่แม่น แกงหอย อ่อมหอย สบายดีเทื่อที่สอง โอ้ย แมงวัน ให้แมงวันทำมะขามนี่ ลืมเอามานำกัน อันนี้มันอ่อน คุณแม่เอามาให้ เอา หอยปู อ้าย ตกแล้ว นั่งลง สู้นั่งลง มาก็มาวน แซ่บคักขนาด <coughs> เฮาแกงเองนะพี่น้อง มักจั่งใดแกง มักแบบใดแกงเอาโลด หอยกะละซาวให้ อ้วนๆ ตุ้ยๆ แซ่บอีหลี มาเด้อ ไม่ลืมสบายดีบ่ สบายดีเด้อ สุผู้สุคน FC ใหม่ FC เก่า สบายดีเด้อ ยินดีต้อนรับทุกคนจ้า สบายดีเจ้า ฮ้อนเด้ ฮ้อนเด้ แซ่บคักขนาด ข้าวอุ่นก็เลยจักเหนียว กลมกล่อมพอดี ห่วย แมงวันนี่คือว่าเบิดแล้วก็ยังมาวนอยู่ บ่ได้ต่อยก้น มันพร้าว ว่าสิต่อยก้นให้พร้าว บ่ได้ต่อย หมามันเคยกินนะ แม่มันอยากกินข้าว แม่คือบ่มากินนำ เอิ้นเพิ่นก็บ่มากิน คุณแม่นะ เพิ่นถ้ากินนะมัน พร้อมหลานเพิ่น โอ้ย เหี่ยเบิด จักซดแต่น้ำ เพราะมันน้ำมันนัว หอยวัด โอ้ยแมงวันหั่นนะ หอยปู แซ่บๆ ใส่หมากบวบจักหน่อย ผักอีเลิศ ข้าวคั่วเหลือง หัวสิงไค ผักกะแยงจักหน่อยแซ่บ โอ้ย มันใหญ่ มาเด้อบ่าวสมเพชร บ่าวดอน บ่าวไล แล้วก็ผู้บ่าวนาตาลีเอง ผู้ตื่นดึกลูกเต้าเด้อ มาเด้อ สุไปกายมากายเด้อ ถามแน่นาง ถามแน่เด้อ เว้าพาก เว้าหยอกเว้าหัวพี่น้อง เว้าพากไปตามลมตามแรงแหละ คุณแม่หิวข้าวบ่ แล้วก็บ่มากินนำนาง แม่จะได้หยังกิน จะได้หยังกิน ถามนางบ่ได้ยินดอก โอ้ย ไม้จีบใหญ่มันบ่ลม แมงวันก็บ่ได้ตอมกัน แนวกิน มาตอมนิ้วตีน หมากบวบน้อยค่ะ หวานๆ เบิดตอนใดนะ ข้าวกันจักเหนียว อุ่น นั่งอุ่นไปอุ่นมาอยู่เนาะ กินบ่เบิดละอุ่นเอา ข้าวใหม่ให้อุ่นแฮงเหนียว ตะกี้เพราะว่าข้าวแข็ง คุณแม่เพิ่นก็บ่กินนำ ทันได้อยากคุณนะ ไปดูใครกันแน่นะ ที่เฮ็ดคลิปเอาแต่เช้าเนาะ พี่น้องได้กินก่อนเพิ่น มื้อนี้ฮ้อนจักหน่อยบ่ นางฮ้อน เขาว่าคันกินหอยแล้วเล็บว่องไวได้ ที่ทางตาซะละเนาะนี่นะ ตัวนี้อ้วน กินยากเนาะ แมงวันวน ที่นั่งคักๆ พยานแมงวันมาจับ ขะไลอยู่ซั่นแหละ น้อยก็อ้วนสมน้อยได้เนาะ ชื่อหมานาตาลีน่ะ ชื่อโตโน่ เพิ่นชื่อจะคืออันคนดัง นาตาลีเราบ่กล้าเว้านะ ย้านเขาเจ้าเว้า เดี๋ยวมันนั่งเผาอยู่ อันนี้ก็อ้วนๆ หอยนะ ตุ้ยๆ โอ๊ย หิวขัน หิวข้าวสั่นโทดๆ พี่น้องบ่สะออนบ่อนกว่าตัวบักใหญ่บักใหญ่ หอยนะ แซ่บๆ มือก็ย้อยโทดๆ ขออนุญาตเด้อนะ มันอ่อนนี่นะ หัวมันใหญ่ส่ำนี้นะพี่น้อง เกิดอยู่ป่ามันป่านะ หัวใหญ่และใหญ่กว่านี้แหละ อันในพื้นในเหง้ามันจะเป็นหนามเนาะ เป็นหนามสีสับลาบ แซ่บ โอ้ย แมงวันกะต้ม <laughs> คัก คักขนาดเลย หอยอ้วนๆ มาเด้อ มากินนำกัน ย่านมากินทางตากับพวกนี้ ตีนนาตาลีจะไปเหยียบยังแมงวันเต็มมาเนี่ย ใหญ่โพด ยายยังบ่ได้กินข้าวอยู่ เอาละพี่น้อง แล้วก็ฝากบรรยากาศไว้เท่านี้ก่อนนะคะเนาะ ฝากเบิ่ง ฝากชม ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากติดตามด้วยนะเจ้า สบายดีเจ้า สวัสดีค่ะ